สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปลอยกระทงที่ วัดพังม่วงนะครับ เราก็ มารับคุณนิ้งนะครับ ไปลอยกระทงนะครับ หวัดดีก่อน
มึงเลยกินเบียร์เนี่ย
หวัดดีในกล้องก่อน
ไม่
นี่หวัดดีในกล้องก่อน เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันที่วัดพังม่วงนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะ ครับแล้วเราไปเจอกันที่วัดเลยนะครับ
30 40กระทงใบละ40 30 30 40 40 30ขอบคุณแบงค์
จะลอยกระทงกันนี่กระทงคุณนิ้งเขาทำมา
แม่ท
ถ้ามันลอยปุ๊บฝาตอดปุ๊บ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 แล้วข้างล่างนี่ย่อยสลาย ยอดเดี๋ยวเราไปลอยกระทงดีกว่า
ำแม่ทำไม่ได้ทำ
ใครทำนะ
แม่ทำ
เอาคุณแม่ทำไง ไปลอยกระทงกัน เริ่มเลย เราก้มลง ไปไป ไปไป หลุมแล้วมันได้กินแล้วมันได้กินแล้ว วิปลาเยอะมากเลยเนี่ย ล้มนะมั้ง ยาวไปยาวไป
ข้างหน้า
ครับเราก็
ก็ขอหวังว่า
ลอยกระทงกันเสร็จแล้วนะครับ
ญาติโยมคงมาช่วยกันอีก
ตอนนี้ก็เดินชมบรรยากาศครับร้านคาเฟ่ใน
อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งตาย นะอย่าเพิ่งทอดทิ้งกัน
วัดพังม่วงนะครับ
เราลำบากด้วยกันสร้างชุมชนให้มีความเจริญถ้าหากว่าทุกคนครับ
ยอด รีวิวหน่อยว่า
ได้รวมบุญได้รวมกุศลร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้าง
วัดพังม่วงแถวบ้านคุณเนี่ยน่ามาไหม
มันก็น่ามาอยู่มันมีท้าวเวสสุวรรณ
กุฏิสร้างหอสวดมนต์ที่ค้างคากันอยู่
นะเขามีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพา
ทุกคนมีส่วนร่วม นะในโอกาสวันนี้ก็ขอฝากไว้
ไปชมกันที่ ท้าวเวส
เราก็จะได้
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าเนาะ
มีโอกาสจะนุบำรุงพระพุทธศาสนาไป
ไป
จะทำให้ใจวันนี้เราจะขยายออกไปเป็น3 คืน 4 คืนกันเลยนะเอา ไปนี่หูดีจังเลยน้องสาวมาติดอีกแบงค์หนึ่งนะแล้วเต็มก้านนี้เร็วๆนะช่วยกันติดช่วยกันติดช่วยกันติด
เดี๋ยวผมเลยครับ
สาธุ ทำไมเหรอ แล้วมันมาห้อยอยู่ยังไงล่ะนะ แล้วโอ้โหจะประคุณแต่ จ่าเดินใจ ยังเหลืออีกครึ่งทางอีกประมาณ5 แบงค์20 นะจะเต็มและจะเต็มและช่วยกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ